กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการได้แต่งตั้งผู้รับฝากทรัพย์สินกว่า 19 ล้านบาท ติดตามประเด็นข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆได้ในชีพจรข่าวค่ะ
นายซินยาอาโอกิกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นเข้าเยี่ยมสันทวะและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่ดูแลชาวญี่ปุ่นสูงวัยกว่า 20,000 คนในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเตรียมจัดสัมมนาวิชาการเยาวสตรีไทยใส่ใจเรียนรู้ต้านภัยมืดจากสังคมวันที่ 11 และ 12 มิถุนายนนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตก่อนขยายไปยังพื้นที่จังหวัดอื่นต่อไป กรมกิจการเด็กและเยาวชนร่วมกับคณะกรรมการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเด็กจัดเสวนาประชาพิจารณ์ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กฉบับใหม่หลังมีการประกาศใช้แต่ที่ผ่านมาไม่เป็นไปตามมาตรฐานรัฐธรรมนูญและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเตรียมจัดงานแสดงนวัตกรรมประหยัดพลังงานด้านแสงสว่างครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คาดมีมูลค่าการซื้อขายภายในงานไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการซึ่งจดทะเบียนแล้วแต่งตั้งธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนเป็นผู้รับฝากทรัพย์สินกว่า 19 ล้านบาทโดยมีระยะเวลา 2 ปีเริ่มสัญญาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2558 สิ้นสุดสัญญาวันที่ 31 พฤษภาคม 2560 ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์ประชานามัยพิทักษ์แถลงกิจกรรมปันน้ำใจในสายฝนเฉลิมพระเกียรติเพื่อมอบเสื้อกันฝนจำนวน 6,000 ตัวให้แก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสและยากไร้ในพื้นที่ธุรกันดาร 14 จังหวัดเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย อธิบดีกรมคุมประพฤติเปิดอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อเป็นเครือข่ายและผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตามบทบาทภารกิจในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินำร่องการใช้พลาสติกชีวภาพในเขตกรุงเทพมหานครก่อนขยายสู่เมืองท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมการนำพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้มาใช้งานทดแทนพลาสติกทั่วไปโดยเริ่มที่เขตสวนหลวงเป็นแห่งแรก